พระองค์ทรงมีพระมเหสีที่เป็นที่รักยิ่งนะคะ นั่นก็คือสมเด็จพระนางสุนันทากุมารีรัตน์ค่ะ หรือที่คนในสมัยก่อนเนี่ยเรียกขานกันอย่างเคารพว่าพระนางเรือล่มนั่นเองเนาะ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่สุดสะเทือนใจนะคะ ที่เกิดขึ้นจริงในปีพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ค่ะ ซึ่งเรือพระที่นั่งเนี่ยก็แล่นไปตามแม่น้ำเจ้าพระยาตามปกติเลยค่ะ จนกระทั่งจู่ๆเนี่ยก็เกิดคลื่นซัดแรงจากเรือลำใหญ่ที่สวนมานะคะ ทำให้เรือพระที่นั่งเนี่ยโคลงเคงอย่างรุนแรงนะคะ และในพริบตาเดียวเท่านั้นค่ะทุกคน เรือก็พลิกคว่ำกลางสายน้ำที่เชี่ยวมากๆไปเลยค่ะ พอไม่กี่นาทีต่อมาเนี่ยทั้งพระนางแล้วก็พระธิดาก็สิ้นพระชนม์ลงท่ามกลางสายตาของผู้คนค่ะ ก็หดหู่แล้วก็เศร้าใจมากๆนะคะ เหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นบาดแผลลึกในใจของรัชกาลที่ห้าเลยค่ะ พระองค์เนี่ยทรงทุกข์อย่างถึงที่สุดนะคะ ถึงขั้นตรัสว่าเราเสียทั้งชีวิตและหัวใจเลยค่ะ หลังจากนั้นไม่นานค่ะ พระองค์ได้โปรดให้สร้างวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามนะคะ เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่พระนางผู้เป็นที่รัก และตั้งชื่อเจดีย์องค์หนึ่งในวัดว่าสุนันทานุสาวรีย์ค่ะ เพื่อระลึกถึงความรักนั้นตลอดไปนั่นเองเนาะ แต่แน่นอนค่ะว่าการสูญเสียครั้งนั้นเนี่ยก็มันก็ยากที่จะทำใจนะคะ ยังคงเป็นความเศร้าที่ดูเหมือนว่ามันไม่ได้จางหายไปง่ายๆเลยค่ะ ซึ่งก็มีบันทึกของข้าราชบริพารคนหนึ่งเล่าว่าในค่ำคืนหนึ่งหลังเหตุการณ์นั้นนะคะ เขาได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้เบาๆลอยมาตามลมจากทิศที่เป็นพระราชวังเดิมนะคะ เขาเล่าว่าพระองค์เสด็จไปทอดพระเนตรด้วยพระองค์เองนะคะ แต่เมื่อไปถึงเนี่ยกลับไม่พบใครเลยค่ะ มีเพียงกลิ่นน้ำอบโบราณอ่อนๆนะคะที่ลอยคุ้งอยู่ในอากาศค่ะ ซึ่งด้วยความสมัยก่อนเนาะมีข่าวๆอะไรแบบนี้เนี่ยเขาก็จะเล่ากันปากต่อปากเนาะ คนในวังเนี่ยก็เริ่มพูดกันว่าเสียงนั้นเนี่ยเป็นเสียงของพระนางสุนันทากุมารีรัตน์ค่ะ ผู้ที่ยังไม่อาจละทิ้งพระองค์ไปไหนนั่นเอง แต่ใครจะรู้ว่าพระองค์เนี่ยก็ดูร่างกายเหมือนจะแข็งแรงใช่ไหมคะ คือภายหลังเนี่ยพระองค์ก็เริ่มมีอาการประชวรเรื้อรังเรื่อยๆค่ะ เริ่มแรกเนี่ยเหมือนเป็นเพียงแค่ความอ่อนเพลียนะคะ หลังๆก็เริ่มมีอาการบวมแล้วก็มีอาการแบบว่าปวดตามพระวรกายค่ะ จนแพทย์หลวงในเวลานั้นเนี่ยก็เรียกอาการเหล่านั้นว่าโรคไตวายเรื้อรังนะคะ ซึ่งถ้าในสมัยนั้นเนี่ยก็คือมันยังไม่มีวิธีรักษาที่มีประสิทธิภาพเท่าไหร่นัก ก็คือยังไม่มีเครื่องมือรักษาใดๆค่ะทุกคนก็คือต้องรักษาตามอาการเท่านั้นนะคะ ก็คือต้องประคับประคองแบบตามอาการนะคะ พระองค์เนี่ยก็เริ่มมีอาการอ่อนเพลียบ่อยครั้งนะคะ ก็ต้องพักการว่าราชการอยู่หลายวันค่ะ และที่น่าประหลาดใจคืออะไรไหมคะทุกคน คือบางวันเนี่ยมีอาการกำเริบโดยที่ไม่มีสาเหตุค่ะ ทั้งๆที่วันก่อนหน้านี้เนี่ยคือยังทรงแข็งแรงดีอยู่ ในช่วงปลายรัชกาลราวพศ สองพัน สี่ร้อยห้าสิบสาม นะคะ มีบันทึกบางฉบับระบุว่าพระองค์ทรงฝันประหลาดอยู่หลายครั้งค่ะ ในฝันนั้นนะคะ พระองค์ทรงเห็นหญิงนุ่งขาวมายืนอยู่ปลายเตียงค่ะ เธอไม่ได้พูดอะไรเลยเพียงยิ้มอย่างอ่อนโยนก่อนจะจางหายไปค่ะ ผู้คนในวังบางคนเนี่ยก็เล่าว่าหลังจากเหตุการณ์นั้นนะคะ พระองค์ก็ทรงตรัสว่าเธอมาแล้วเธอจะพาเราไปนะคะ หลายคนจึงเชื่อว่าหญิงในฝันก็คือพระนางสุนันทากุมารีรัตน์ผู้มารับเสด็จนั่นเองค่ะฟังดูเหมือนเป็นแค่ความฝันใช่ไหมคะทุกคน แต่หมอหลวงคนนั้นเขียนบันทึกเอาไว้ว่าตั้งแต่คืนนั้นเป็นต้นมานะคะ พระอาการของพระองค์เนี่ยก็ทรงทรุดลงอย่างต่อเนื่องค่ะ และทุกครั้งที่ประชวรหนักนะคะ พระองค์ก็จะขอให้เปิดหน้าต่างเพื่อที่จะให้เห็นพระบรมรูปทรงม้าค่ะ เหมือนต้องการที่จะเห็นหัวใจของพระองค์นะคะ จนกระทั่งถึงเดือนตุลาคมในปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ค่ะ อาการประชวรของพระองค์ก็ทรุดลงอย่างรวดเร็วค่ะ หมอหลวงและข้าราชบริพารนะคะ เฝ้ากันอย่างใกล้ชิดค่ะ และกระทั่งวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม นะคะ ตรงกับวันอาทิตย์ค่ะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จสวรรคตณพระที่นั่งอัมพรสถานค่ะ สิริพระชนมายุ ห้าสิบเจ็ด พรรษานะคะ แต่สิ่งที่น่าขนหัวลุกก็คือ คืนก่อนวันสวรรคตนะคะ มีบันทึกจากข้าราชบริพารบันทึกไว้ว่าเกิดเหตุไฟในพระราชวังดุสิต คือไฟเนี่ยมันดับลงชั่วขณะค่ะ โดยที่ไม่มีสาเหตุนะคะ และเมื่อไฟกลับมาค่ะ นาฬิกาเรือนใหญ่ในพระที่นั่งอัมพรสถานเนี่ยก็หยุดเดินเข็มนาฬิกาเนี่ยหยุดเดินตรงเวลาที่ตีสองสี่สิบห้านาทีค่ะ เวลาที่พระองค์เสด็จสวรรคตพอดีนะคะ เหตุการณ์นี้นะคะถูกเล่าซ้ำในหลายเว็บไซต์ค่ะ ซึ่งอ้างถึงเรื่องเล่าจากข้าราชบริพารของรัชกาลที่ห้านะคะ เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ทำให้ผู้คนเนี่ยเชื่อว่าพระองค์ทรงรู้ล่วงหน้าถึงเวลาที่จะเสด็จสวรรคตนั่นเองค่ะ